โอเคครับ ก็สำหรับคลิปนี้ครับ เราอยู่กับคลิป Unbox พัสดุชุดนี้นะครับ มูลค่า หก หลัก สินค้าไม่ต่ำกว่า ห้าสิบ คู่ ดูกันเพลินๆ ดูกันยาวๆ จะกินข้าวจะอาบน้ำ จะทำอะไรก็ทำ คลิปนี้ยาวแน่ ไป เริ่มจากของแรกก่อนเลย คู่แรกจะเป็นน้ำตาลกลมนะครับ น้ำตาลกลมมาท่า คู่นี้ เปลี่ยนพื้นมาใหม่นะ สีสดสวยเลย ไซส์แปดครึ่งยี่สิบเจ็ดเซนงานเกาหลี แปดครึ่งยี่สิบเจ็ดเซนงานเกาหลี คู่ต่อมาเป็นน้ำตาลกลมสีพี่แหลมนะครับ น้ำตาลกลมสีพี่แหลมคู่นี้ ไซส์สิบเอ็ด ยู เอส สี่สิบสี่ สี่สิบห้า สภาพใช้งานนะครับ สภาพใช้งานนะ คู่นี้ไม่ได้แย่แล้วก็ไม่ได้ดีเท่าไหร่ สีบานเย็น คู่นี้เปลี่ยนพื้นมา ไซส์แปด ยู เอส ประมาณ สามเก้าสี่สิบ นะครับ สีบานเย็นคู่นี้ แปด ยู เอส สามเก้าสี่สิบ ครีมกลม คู่นี้เปลี่ยนพื้นมานะ กาดหน้าใหม่นะครับ ตัวนี้ซ่อมกาดหน้ามา ป้ายจาง ต่อมาเป็นน้ำตาลเขียวขี้ม้า น้ำตาลเขียวขี้ม้า ไซส์ สิบจุดห้า ตัวนี้มีเก็บกาดหลังนะครับ ตัวนี้มีเก็บกาดหลังมา รุ่นนี้กาวมันจะเสื่อมนะครับ เป็นโรคประจำตัวของรุ่นนี้อยู่แล้วนะครับ พวกกาดหลังเขาอาจจะชอบมีปัญหานะครับ เพราะว่ารุ่นนี้ผลิตออกมาช่วงปี สองพันยี่สิบ นะ ตอนนี้ก็ประมาณ ห้า ปีแล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ยสำหรับพวกโมเดลปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ก็จะเริ่มมีอาการแล้ว มีโทโรกูด โทโรกูดข้อสั้นคู่นี้เติมพื้นมา ไซส์ เจ็ด อี อี นะครับ โทโรกูด ไซส์ เจ็ด อี อี เขียวขี้ม้า สีประมาณนี้ไม่ค่อยเห็นนะ สีประมาณเนี้ยไม่ค่อยเห็น เปลี่ยนพื้นมาครับ คู่นี้ไซส์เจ็ดครึ่งสี่สิบนะครับ เขียวขี้ม้าเปลี่ยนพื้นมาคู่นี้เจ็ดครึ่งสี่สิบ เทาฟ้าคู่นี้สีแม็กเจนนะครับ สีแม็กเจน หรือว่าหนุ่ยกนกนะ หนุ่ยกนกใส่สีนี้เลย ไซส์เจ็ดครึ่งสามเก้านะครับ ไซส์เจ็ดครึ่งสามเก้านะ ต่อมาเป็นโมเดล สองพันยี่สิบ เช่นกัน คู่นี้ไซส์ สิบเอ็ด แต่ว่าสภาพ น้องๆมือหนึ่งเลย ไซส์ สิบเอ็ด คู่นี้สภาพน้องๆมือหนึ่งเลยนะ คู่นี้มีเก็บกาดหลังมานะครับ คู่นี้มีเก็บเก็บกาวนะครับ เก็บกาวไม่ได้หล่อใหม่นะ เป็นงานเก็บกาวตรงกาดหลัง คู่สุดท้ายของกล่องนี้เป็น ครีมดำ ครีมดำ คู่นี้หลอกกาดหลังมาใหม่ ไซส์ ยี่สิบสี่ เซนนะครับ ประมาณ สามแปด สามเก้า ประมาณ สามแปด สามเก้า นะ กล่องที่สอง เยอะจัด คู่นี้มอคค่ามารูนนะครับ ไซส์ เจ็ดจุดห้า สามสิบเก้า เจ็ดจุดห้า สามสิบเก้า สภาพใช้งาน โมเดล สองพันยี่สิบ คู่นี้ไซส์ สิบเอ็ด เหมือนกัน แต่สภาพ drop กว่าคู่ก่อนหน้าหน่อยนึง เก็บกาดหลังมาเหมือนกัน อียา น้ำตาลเขียวก้างม่วงคู่นี้ ป้ายโดนตัดนะครับ น้ำตาลเขียวก้างม่วงคู่นี้ ป้ายโดนตัด สภาพ สภาพโอเคอยู่นะครับ ไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ใหม่มาก ซอฟไม่เดิมทีเนี้ยยากเลยไม่รู้ว่าไซส์อะไร คู่นี้อาจจะต้องลองใส่ อืม สิบสาม ยู เอส คู่นี้สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย เหมือน เหมือนแทบไม่ได้ผ่านการใช้งานมาเลยนะ น้ำตาลดำ น้ำตาลดำคู่นี้ เข่ากลม ก้างขี้ม้าคู่นี้ สิบครึ่ง สภาพสวยมาก สภาพสวยมากเลยนะ ไซส์เก้าครึ่งนะครับ เอ ไอ เอส คู่นี้ไซส์เก้าครึ่ง ข้อสั้น ไซส์สิบสาม ข้อสั้นน้ำตาลก้างดำคู่นี้ไซส์สิบสาม เป็นเป็นลายผลิตของ เอ อาร์ เอส เหมือนกันนะ เอ อาร์ เอส เนี่ยก็ย่อมาจาก Adventure Racing Series นะครับ ตัวนี้เป็นการแข่งขันที่ Hi-Tech จัดขึ้นนะ ก็จะเป็นพวกแบบวิ่งปั่นจักรยานพายเรืออะไรพวกเนี้ย โอ้ข้อสั้น Sierra Light ข้อสั้นคู่นี้ไซส์แปดครึ่ง หืมหายากจัด ยิ่งสีนี้ด้วยนะ การหลังหล่อใหม่พื้น โอ้โห สุด คู่นี้ Euro Adventure สีเทากลมคู่นี้ไซส์สิบครึ่ง สี่สิบสี่นะครับ สิบครึ่ง สี่สิบสี่ เป็นตัวไม่มีก้างที่โคตรจะสวย เอ อาร์ เอส อีกแล้ว สิบสาม เหมือนเดิม สิบสาม เหมือนกัน เอ อาร์ เอส สิบสาม เหมือนเดิม สิบสาม เหมือนกัน สภาพใช้งานนะครับคู่นี้ ตัวไม่มีก้างคู่นี้ น้ำตาลเขียว ตัวนี้เก้าครึ่งนะครับ น้ำตาลเขียวไม่มีก้างเก้าครึ่ง ประมาณ สี่สิบสาม ต่อมาเป็นเทากลม ตัวนี้ไซส์เจ็ดประมาณ สามสิบแปด สภาพก็โอเคอยู่นะ ต่อมาเป็นน้ำตาลกลมไซส์เก้า น้ำตาลกลมไซส์เก้าคู่นี้สภาพสวยเลย แล้วก็เป็นโมเดลจีนเก่า จีนเก่า เก้า ยู เอส นะครับ ประมาณ สี่สิบเอ็ด เก้า ยู เอส ประมาณ สี่สิบเอ็ด แล้วก็เป็นครีมล้วน ครีมล้วน เจ็ด ยู เอส ประมาณ สามสิบเก้า สภาพกลางๆนะ ครีมล้วนคู่นี้ เอ อาร์ เอส อีกแล้ว เอ อาร์ เอส น้ำตาลเขียวคู่นี้ ไซส์ สิบเอ็ด ครึ่งประมาณ สี่สิบห้า นะครับ เอ อาร์ เอส สิบเอ็ด ครึ่งประมาณ สี่สิบห้า เอกลักษณ์ของรุ่นเนี้ยพื้นเขาจะโคตรหนาเลย ใส่กันยาวๆ น้ำตาลกลมก้างเขียว ไซส์เก้า น้ำตาลกลมก้างขี้ม้าคู่นี้ไซส์เก้า พื้นยังสวยอยู่เลยอะ โมเดล สองพันยี่สิบ ไซส์ สิบสอง คู่นี้สภาพกลางๆนะครับ สภาพกลางๆ งานจีน สีบานเย็นคู่นี้ไซส์หกนะครับ บานเย็นคู่นี้ไซส์หก สภาพ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ เลย สวยมาก คู่สุดท้ายของกล่องนี้จะเป็นโมเดล สองพันยี่สิบ ไซส์แปด ประมาณ สี่สิบสอง นะครับ สภาพก็โอเค สวยงาม เข้าสู่กล่องสุดท้ายแล้ว เริ่มกันที่ครีมล้วนคู่นี้ ครีมล้วนคู่นี้ไซส์ สามสิบเก้า สภาพใช้งาน ครีมล้วน ครีมล้วน สามสิบเก้า สภาพใช้งาน ต่อมาเป็นน้ำตาลเขียว ไซส์เก้า สี่สิบ ไซส์เก้า สี่สิบ สภาพสวยมาก ไซส์เก้า สี่สิบ คู่นี้สภาพสวยมาก น้ำตาลกลม คู่นี้พื้นก็ยังคมอยู่นะ สี่สิบสอง น้ำตาลกลมคู่นี้ไซส์ สี่สิบสอง พื้นยังคมอยู่ น้ำตาลเขียวก้างมารูน น้ำตาลเขียวก้างมารูนคู่นี้ไซส์เจ็ดครึ่ง เจ็ดครึ่งประมาณ สามสิบเก้า สภาพใช้งานนะครับ ต่อมาเป็นน้ำตาลดำก้างเขียวคู่นี้ เก้า ยู เอส สี่สิบ น้ำตาลดำก้างเขียว สภาพสวย หนังยัง ยังแข็งอยู่นะครับคู่นี้ น้ำตาลเขียวคู่นี้ สิบเอ็ดครึ่ง สี่สิบห้า สภาพใช้งานนะ ช่วงบนยังสวยอยู่นะ คู่นี้ใส่ได้ยาวๆเลยถึงแม้ว่าพื้นจะหมดก็ยังส่งมาเปลี่ยนพื้นได้ น้ำตาลดำก้างเขียวคู่นี้ไซส์ หก ยู เอส สามสิบเจ็ด หก ยู เอส สามสิบเจ็ด โอเค ตัวนี้เป็นพื้นตีนแมวนะ พื้นตีนแมว คู่นี้น้ำตาลกลมไซส์ ห้า ยู เอส สามสิบเจ็ด นะครับ พื้นแบบนี้ครับ จะเป็นรุ่นของ จะเป็นของจูเนียร์นะ จะเป็นรุ่นจูเนียร์ พื้นแปลกๆครับ จะเป็นของรุ่นจูเนียร์ คู่นี้เทาล้วนคู่นี้เจ็ดครึ่ง ประมาณ สามสิบเก้า นะครับ สภาพ ก็กำลังดีไซส์ สามสิบเก้า ต่อมาเป็นโมเดลหัวโตคู่นี้ที่ ของปลอม นิยมลอกเลียนแบบนะครับ โมเดลนี้ ไซส์ สิบเอ็ด สี่สิบห้า พื้นยังสวยอยู่นะ น้ำตาลดำคู่นี้เป็นตัวพื้นขาว ตัวพื้นขาวจะหายากนะครับ ไม่ค่อยมีให้เห็นนะ ไซส์ สิบจุดห้า ด้วย การหลังซ่อมนะครับ แต่ว่าสภาพยังสวยอยู่นะ ต่อมาเป็นเทาล้วน สิบเอ็ด ยู เอส เทาล้วน สิบเอ็ด ยู เอส ประมาณ สี่สิบห้า นะครับ upper สวยมาก สภาพพื้นก็เป็นสภาพใช้งานนะครับ แต่ว่าไม่ได้แย่ สีล้วนเบอร์ใหญ่แบบนี้ก็หายากพอสมควรนะ ไอ้รุ่นพวกนี้ครับ มันจะมีครีมล้วน จะมีครีมล้วน น้ำตาลล้วน แล้วก็เทาล้วนนะ เป็น ซีรีส์ของเขาจะเป็นสีล้วนในล็อตแรกๆนะครับ ตัวพื้นขาวจะเป็นตัวแปด จะอยู่ในช่วงยุค แปดสิบ นะ น้ำตาลก้างเขียวไซส์ เจ็ดครึ่ง ประมาณ สี่สิบ พื้นสามเหลี่ยม สภาพยังสวยอยู่นะ พื้นสามเหลี่ยม สีมารูนคู่นี้ไซส์หก สามสิบเจ็ด ไซส์หก สามสิบเจ็ด นะครับ สีมารูนคู่นี้ King Peak คู่นี้น้ำตาลกลมตัวไม่มีก้างรุ่นนี้ ชื่อรุ่นว่า King Peak นะครับ อยู่ในลายผลิตของ ห้าสิบ Peak อ่า ตัวนี้จะมือหนึ่งเลย มือหนึ่งเลย สวยมาก ไซส์ สี่สิบ ครีมล้วน ไซส์ เจ็ด ประมาณ สามสิบแปด สามสิบเก้า ครีมล้วน ไซส์ เจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า คู่นี้ โมเดล เอ อาร์ เอส สิบ ยู เอส สี่สิบสาม สี่สิบสี่ คู่นี้สภาพใช้งาน สภาพใช้งานคู่นี้ แล้วก็สีเทาล้วน ตัวไม่มีก้าง ไซส์ สามสิบแปด ตัวนี้เปลี่ยนพื้นมานะ ไซส์ สามสิบแปด คู่สุดท้าย สิบเอ็ดครึ่ง สี่สิบห้าจุดห้า น้ำตาลเทาก้างดำ ดูพื้นเขา ตัวนี้ก็สภาพใช้งาน พื้นแตกลายงาแต่ว่ายังหักงอได้ปกตินะครับ ไม่ตายนะ พื้นแตกลายงาแต่ว่ายังหักงอได้ปกติ เพราะว่า พื้นมันบางด้วยแหละ มันก็อาจจะทำให้ เกิดรอยร้าวได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ไปก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยใส่ใช้งานได้ก่อนนะ แล้วก็ถ้ามีปัญหาอะไรก็ส่งมาซ่อมได้นะครับ คู่นี้ไซส์ สิบเอ็ดจุดห้า ประมาณ สี่สิบห้าจุดห้า ก็จบลงไปแล้วนะครับสำหรับสินค้าที่เข้ามาช่วงเดือนตุลาปี หกแปด เนี่ยก็เข้ามา ห้าสิบ กว่าคู่นะครับประมาณ หก หลัก เดี๋ยวก็ทยอยลงขายอีกทีนึงนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจรองเท้าไฮเทคเนี่ยด้านหลังเรามีพร้อมจำหน่ายนะครับสำหรับคำถามที่ว่าร้านเราอยู่ไหนนะครับจริงๆอะครับมันไม่ใช่หน้าร้านมันเป็นบ้านพักอาศัย แต่ว่าลูกค้าที่มีความสนใจที่อยากจะเข้ามาดูสินค้าหรือเข้ามาลองสินค้าเนี่ยทักเข้ามานะครับก็แจ้งเราว่าอยากจะดูอะไรหรือว่าดูอะไรเสร็จสรรพเรียบร้อยแล้วพร้อมจบก็แจ้งมาเลยว่าสนใจที่จะเข้ารับ สามารถเข้ามารับได้ที่ลำลูกกาคลองสามนะครับ search ง่ายๆก็คือโรงพยาบาลสินแพทย์ใกล้กับ บี ที เอส คูคตนะครับอยู่ไม่ไกลจากวัดสายไหมนะอยากจะมาลองสินค้าหรือว่าพร้อมจบคู่ไหนนะครับทักเข้ามาเลยคุยราคาเสร็จสรรพนัดเวลาอะไรก็เรียบร้อยแล้วก็นะครับเข้ามาได้เลยสำหรับที่เนี่ยไม่ได้มีทุกอย่างที่ผมขายนะครับบางอย่างที่ผมขายผมก็ไม่ได้สต็อกดังนั้นเนี่ยขอให้ทำความเข้าใจก่อนว่าทักมาคุยว่าพี่ต้องการอะไรถ้าที่ร้านมีของให้พี่เลยก็โอเคนะแต่ของบางอย่างมันไม่มีไงเพราะฉะนั้นเนี่ยการที่ผมตอบไปว่าหน้าร้านอยู่ที่ไหนอะแล้วสิ่งที่พี่จะเอามันไม่มีอะมันก็ไม่มีประโยชน์ที่ผมจะตอบว่าหน้าร้านผมอยู่ที่ไหนนะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราควรจะทำกันก็คือหนึ่งระบุสิ่งที่พี่ต้องการมานะครับอย่างเช่นกางเกงกางเกงอะไรรองเท้ารองเท้าอะไรถ้าพี่มีในใจแล้วส่งมาเลยถ้าพี่ไม่มีในใจระบุมาให้ผมนะครับว่าพี่ต้องการอะไรกางเกงยี่ห้ออะไร Wrangler Levi's Lee หรืออะไรนะครับเพราะว่าผมขายหลายอย่างผมไม่สามารถเข้าใจสิ่งที่พี่พูดมาแค่ประโยคเดียวได้นะครับบางครั้งเนี่ยผมต้องการข้อมูลอะไรครบๆแบบนี้นะครับกางเกงยี่ห้อสีทรงเอวนะครับแม้กระทั่งรองเท้านะครับก็ขอให้ระบุเช่นกันนะครับว่า ไฮเทค Underground Thorogood สีอะไรเบอร์อะไรมันจะได้ง่ายต่อการสนทนามันจะได้ไม่ช้ามันจะได้ไม่เสียเวลากันทั้งคู่คุยจบแล้วถ้าที่เรามีของนัดเวลาเข้ามารับได้เลยนะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น ต้องจบราคากันเรียบร้อยนะจะไม่มีการต่อราคากันที่หน้าร้านนะครับจบราคาในแชทเท่าไหร่หน้าร้านคือมาลองแล้วจ่ายเงินอย่างเดียวนะครับหรือจะจ่ายเงินแล้วก็เข้ามาอีกทีหนึ่งก็ยินดีได้ทั้งหมดนะลำลูกกายินดีต้อนรับนะครับสำหรับท่านใดที่สนใจก็ลองส่องหน้าโปรไฟล์ดูก่อนนะครับถ้าถูกใจอะไรก็ทักเข้ามาคุยนะครับลำลูกกายินดีต้อนรับเสมอนะครับขอบคุณครับ